อันนี้เป็นกะเพราโบราณคักๆแท้ๆเลยเด้อจ้า ที่จริงอ่ะอยู่นี่ของเจ้าของก็เอาจากนี่ล่ะค่ะ เอาจากนำนานี่ล่ะไปปลูก แต่ว่า อันหม่องที่เฮาปลูกนะคะเฮามีปลูกอันผักอีตู่ลาวแล้วก็ปลูก ใบโหระพาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาสิเอาไปเฮ็ดแนวนะคะเฮ็ดแนวใหม่เฮาก็สิมาตัดเอาอยู่สวนนาเพราะว่า นาบ่ได้ปลูกอย่างอื่นที่เป็นตระกูลเดียวกันนี่นะคะ เพิ่นบ่ได้ปลูกผักอีตู่ลาวแล้วก็โหระพาไว้เพราะฉะนั้น การกลายพันธุ์นี่นะคะก็คือว่าแปลงนี้อัตราการกลายพันธุ์ก็คือ บ่มีนะคะน้อยมากนะคะที่จะกลายพันธุ์เพิ่นปลูกอย่างอื่นไปนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศหัวกระเทียม นี่ก็กระเทียมค่ะเพิ่นกำลังสิกู้แต่ว่ามันแดดร้อนเพิ่นก็เลยไปนอนพักอยู่เถียงก่อนนะจ๊ะ อยู่แปลงนี้นะคะโพนหน้าเพิ่นปลูกกระเทียมกับผักบัวจ้ะ มั้งแล้วก็กู้ไว้หลายแล้วนะคะ ก็มีต้นบักพริกต้นบักพริกสูงเพียงเอิกเลยค่ะ เพียงไหล่เขาเลย อันนู้นก็เป็นต้นบักแข้งขมนะคะมันเป็นโพนน้อยๆอเจาะนึงค่ะ เพิ่นปลูกไว้นี่ค่ะเป็นโพนนั่นก็เป็นสา นี่แล้วกำลังโกนแปลงใหม่แล้วปลูกอีหยังไว้บุนี่ นี่ก็เป็นใบกะเพราเมิดใบกะเพรานะคะ นี่เขาก็สิตัดเอาแต่อันสีน้ำตาลมันนี่จ้ะ เยอะแยะมากนะคะ สิเอาแต่สีน้ำตาลนะคะสีม่วงๆนี่เขายังบ่ทันได้แก่เด้อค่ะมันเป็นกะเพราโบราณนะคะกะเพราโบราณบ้านเฮา ก้านเขาจะเป็นสีม่วงนะคะแต่ว่าใบเขาจะเป็นสีเขียว เนี่ยเยอะมากเลยเบี้ยมันเกิดอยู่น้ำทางรุมมูนั่นก็หลายนะคะ บักพริกแล้วกระดกคือกันจ้ะ มึงนี่ มะเขือเทศนะคะดกคือกันใกล้จะสุกแล้ว นี่ก็มะเขือเทศ เพิ่นกำลังสิกู้หัวผักเทียมนะ เนี่ยมันเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บก่อนนะคะเตรียมถุงมาเรียบร้อย เราก็สิเก็บเอาแต่จังซี่เขาค่ะอันแก่ๆจังซี่ที่เป็นสีน้ำตาลนี่นะคะ เนี่ยละก็สิตัดจึ๊กจังซี่ นะคะ เนี่ยเก็บเอาอย่างนี้แล้วก็ไปขยี้เอาในมันเด้อจ้าเด้อ เนี่ยในมันอยู่ทางในสีน้ำตาลน้ำตาล ได้มาแล้วจ้า ดอกกะเพราแก่นะคะมีเมล็ดแก่เขาอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวเอาไว้ให้เขาแบบแห้งคักๆนะคะ แล้วค่อยสิมาเคาะกัน ว่าข้างในเขาสิมีเมล็ดหลายเป็นไรบ่ทันได้เคาะจอยข้างในก็รูดออกหลายแล้วค่ะ เฮาสิมาเว้าเรื่องว่ามื้อนี้นะคะ เฮาไปเก็บดอกกะเพรามานะคะ ในผักอีตู่ไทยนะคะ ใบกะเพรานะคะ อยู่บ้านฝนเขาเอิ้นว่าผักอีตู่ไทยเด้อค่ะ ผักอีตู่ไทยนะคะ ส่วนใบแมงลักเพิ่นสิเอิ้นว่าผักอีตู่ลาวนะคะ <laughs> ทำความเข้าใจเรื่องภาษาก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านฝนนะคะ อำเภอม่วง 30 อุบลราชธานีนะคะ ฝนบ่ฮู้นะว่าบ้านอื่นเพิ่นสิเอิ้นจั่งใด แต่ว่าภาษานี่คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่ฝนนะคะ เพิ่นพาเอิ้นมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ พ่อกับแม่ก็สิพาเอิ้นใบกะเพราว่าผักอีตู่ไทยนะคะ สมัยตอนตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ ปิดเทอมมาไปหาพ่อกับแม่อยู่กรุงเทพฯนะคะ แม่ใช้ไปซื้อนี่ล่ะค่ะ ผักอีตู่ไทย เด็กน้อย ป.4 เนาะ ภาษาไทยเขาก็เวลาไปโรงเรียน เขาบ่ทันได้เรียนหมดทุก บ่ทันได้เรียนหมดทุกอิหยังนะ เขาเอิ้นว่าบ่ทันได้เรียนหมดทุกคำศัพท์แม่นบ่ ภาษาที่เฮาใช้อยู่บ้านก็คือภาษาไทยอีสานก็คือเว้าลาวนะคะ ก็คือจั่งภาษาที่เฮาเว้าอยู่ซุมื้อนี่ล่ะค่ะ เฮาก็เว้าภาษานี้มาตลอดนะคะ ตั้งแต่เกิดมาเว้าได้ก็คือเว้าภาษานี้เป็นภาษาแรกนะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง ไปโรงเรียนโดนเติบแหน่ก็ได้เรียนภาษาอังกฤษบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าบ่ได้ใช้ดอกค่ะ ภาษาอังกฤษ อยู่ทางนี้หน้ามืดๆเนาะ ทางนี้ก็หน้ามืดคือกัน <laughs> มีแต่หม่องหน้ามืดๆ โอ้ย คนมืดก็หน้ามืดจั่งซี้ล่ะค่ะ อย่าสิถือสากันเนาะ หันไปทางนี้ก็มืด หันมาทางนี้ล่ะมืดอยู่บ่ นี่ก็สิเป็นแดดส่องตาเนี่ยนะคะ เบิ่งทางหลังเฮาพุ้น ทางหลัง ทางหลังนี่ก็เป็นต้นสะแบงนะคะ หมากสะแบงกำลังหล่นค่ะ บุญเดือน 3 บุญมหาชาติ บุญผะเหวดนะคะ เขาเจ้าก็สิห้อย สิห้อยนี่ล่ะค่ะ หมากสะแบง อันนี้มันก็หล่นมาหลายเติบแล้วนะคะ จนว่าสีมันเปลี่ยนแล้ว ถ้าเขาหล่นมาใหม่ๆ เขาสิเป็นสีแดงๆนะคะ สีแดงแบบออกชมพูสดเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันแห้งแล้วจ้ะ ก็หล่นเต็มนำแถวหมู่นี้นะ ถ้าผู้ใดอยากได้นะคะ ในสะแบงไปปลูก บอกได้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิเก็บให้นี่ เอาจั่งซี้ไปปลูกเลยนี่ นี่เป็นปีกเขานะคะ นี่เป็นในเขาอยู่ทางในนี่ อ้าว เว้าเรื่องไปเก็บกะเพรามาบ่ทันแล้วมึง สาวเกษตรต้องหน้าดำนะ <laughs> มีแต่ข่อยนี่ล่ะค่ะหน้าดำ ผู้อื่นเขาก็หน้าขาวอยู่นะคะ แต่ว่าก็ซ่างเถาะ เฮาอย่าสิไปสนใจนะคะ ในรูปลักษณ์ภายนอก มื้อนี้นะคะ ก็ไปตัดใบกะเพรามาจากเฮือนน้า เอามาแม่นเฮือนน้า เอามาจากสวนน้านะคะ มาจากนาของน้า น้าเพิ่นปลูกไว้ ที่เฮาไปตัดของเพิ่นก็เพราะว่า หนึ่ง น้าเพิ่นปลูกอยู่หั้นมันบ่ได้มีผักอีตู่ลาว บ่ได้มีใบแมงลัก บ่ได้มีอิหยังนะ กะเพราช้าง กะเพราช้าง ภาษาไทยอิหยัง ภาษาไทยอิหยัง เดี๋ยว กลิ่นฉุนๆ ยี่หร่า เออ ค่ะ พืชตระกูลนี้นะคะ พืชตระกูลกะเพรานี่เขา มันตระกูลอิหยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าพืชประเภทเนี่ยเขาสามารถที่ผสมข้ามกันได้นะคะ ใบยี่หร่า ใบอัน ผักอีตู่ไทย ผักอีตู่ลาว โหระพานะคะ ถ้าปลูกใกล้กันนะคะ มันสามารถที่สิกลายพันธุ์ได้ในรุ่นต่อไปนะคะ บ่แม่นว่าต้นที่เฮาปลูกอยู่นั่นมันสิกลายพันธุ์นะคะ คือลูกของเขานะคะ ในของเขารุ่นต่อไปอะค่ะ เขาก็สามารถสิกลายพันธุ์ได้ เพราะว่าเกสรมันมีการผสมข้ามกันได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยไปเก็บเอาอยู่โพนของน้าเพื่อที่สิมาเฮ็ดขยายพันธุ์ต่อนะคะ ที่เฮาบ่เก็บอยู่สวนเฮา เพราะว่าเฮาปลูกหลายอย่างผสมกันนะคะ เฮาปลูกไว้กินบริโภคเป็นหลักนะคะ เฮาบ่ได้ปลูกเพื่อที่สิเก็บพันธุ์ ก็เลยถ้าเฮาสิขยายพันธุ์ต่อ เฮาก็ต้องไปเอาอยู่สวนน้านะคะ น้าเพิ่นก็ปลูกไว้อยู่โพนของเพิ่นหลายมากๆค่ะ 10 กว่าต้นนี่ก็เก็บได้มาหลายมาก ถุงใหญ่มาก เดี๋ยวถ้าให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็แบบว่ากรอบๆ แล้วเฮาสิไปเคาะๆเขาออกนะคะ ยี้ๆเขาออกนิดหน่อยนะคะ ก็สิสามารถที่สิเอามาเพาะเป็นรุ่นต่อไปได้นะคะ เฮาสิเอามาขยายปลูกบนโพนของเฮานะคะ ในช่วงก่อนหน้าฝนนี้เฮาก็จะปลูกนะคะ ปีนี้ก็คิดว่าจะปลูกกะเพรา กะเพราถามว่าขายดีบ่ในหมู่บ้าน ขายดีนะ บ้านเฮาต้มเป็ด ต้มไก่ ต้มอิหยัง ต้มปลา เขาเจ้าก็ใส่ใบกะเพรานะคะ บ่ได้แม่นแค่ว่าผัดกะเพราอย่างเดียวเนาะ อ่อม สิเป็นอ่อม ส่วนหลายก็สิเป็นอ่อมเนื้อเนาะ เขาเจ้าจั่งสิใส่ใบกะเพรา ถ้าแม่นอ่อมหมูอ่อมปลา เขาเจ้าก็ใส่ใบแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่ลาวนะคะ เป็นลักษณะประเภทมากกว่านะคะ เออ ถ้าแม่นขั่วหนูขั่วนกอิหยังจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิใส่ใบกะเพราอยู่นะคะ คือผักอีตู่ไทย ผักอีตู่ไทยกลิ่นหอม กลิ่นแรงนะคะ หอมเป็นอีกอย่างหนึ่งอะ คนละอย่างกับใบอันนี้เนาะ คนไทยเพิ่นก็สิเอาไปใส่อิหยัง เมนูอิหยัง ผัดกะเพรา <laughs> ขายดีคือผัดกะเพรานะคะ แต่บ้านเฮาก็ใส่อ่อม ใส่ขั่ว ใส่อิหยังไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ใส่ต้มเนาะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปลูกแล้วก็ทนมากๆนะคะ ใบกะเพราบ่ค่อยมีศัตรูนะคะ บ่ค่อยมีโรค บ่ค่อยมีศัตรูค่ะ ทน